จะไปทางภาคใต้ของข้าวปั้นสามหน้าที่อร่อยทุกหน้าเลยค่ะ เรากินตรงส่วนไหนก่อนเป็นอัน มีพริกป่นด้วยค่ะ เชี่ยงฉางที่เราซื้อมา 150,000แล้วคือฉันไม่เข้าใจว่าทำไม
这边没差啊。
สวัสดีค่ะ พบกับช่องรักจังที่ไต้หวัน ตอนนี้รักจังก็กำลังเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าอยู่นะคะ เนื่องจากวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดยาวของไต้หวัน แล้วก็โชคดีมากๆ ที่เราก็ได้หยุดเหมือนกัน หยุดยาว 3 วันแบบนี้ แน่นอนว่าคุณสามีจะต้องพาไปเที่ยว เราก็จะไปทางภาคใต้ของไต้หวันนะคะ รักจังออกจากบ้านมาก็ประมาณ 7 โมง ยังไม่ได้กินอะไรกันเลย ก็จะมาแวะที่จุดพักรถนะคะ ร้านนี้ก็จะมีความคล้ายๆฮอตพอตมีหลากหลายอย่างให้เลือกดูน่ากินมากเลย แต่ว่าร้านยังไม่เปิด สิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้ก็คือแมคโดนัลด์เพราะว่าสามารถกินในรถได้ ข้างทางจะไม่มีร้านอาหารนะคะ ถนนก็จะเป็นถนนแบบนี้เลยอะเหมือนวิ่งบนทางด่วนอะไรประมาณนี้ วันนี้อากาศดีมากๆ เราเดินทางใช้เวลาจริงๆแล้วจะประมาณแค่ 2 ชั่วโมงครึ่งเนื่องจากเป็นวันหยุดยาวไง
แต่เนื่อง
รถเยอะและรถก็ติด ใช้เวลา 4 ชั่วโมงในการเดินทาง ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดเกาสงที่อำเภอผิงตง
ที่
แล้วก็อยู่ในตำบลตงกังนะคะ เราจะต้องนำรถไปจอดที่จอดรถในหลาย
ซึ่ง
ๆ ที่เต็ม ตอนนี้เราก็ได้ที่จอดรถแล้วก็จะมีรถรับส่งไปส่งถึงท่าเรือเลยนะคะ
เขา
ก็ถือว่าโชคดีอยู่นะที่รอรถไม่นาน เราก็ถึงท่าเรือแล้วค่ะ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือไปซื้อตั๋วก่อน ผู้คนเยอะมาก คนไต้หวันถ้าหยุดยาวๆแบบนี้เขาก็จะชอบไปเที่ยวกัน หนึ่งในนั้นก็คือสามีดิฉันด้วยแหละค่ะ ชอบไปเที่ยวเหลือเกิน เราก็ถึงที่จุดซื้อตั๋วแล้วนะรีบตรงเข้าไปซื้อตั๋วก่อนเลยค่ะ
คะ
ตั๋วเรือข้ามฟากตกคนละ 450 หยวน เมื่อซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็ขอไปหาอะไรกินนิดนึง ท่าเรือเขาก็จะอยู่ตรงตลาดเลยนะคะ มีทั้งอาหารสดและอาหารแห้งของกินก็เยอะมาก อันนี้ก็ดูน่ากินมากเลย เป็นเหมือนปลากับไข่ผสมผสมรวมกัน แล้วก็เนี่ยทำแบบนี้แล้วก็ทอดลงไป มีอาหารทะเลสดๆให้เราเลือกมากมายหลายอย่างเลยนะคะ วันนี้เราก็จะกินเป็นปลาโอโทโร่ค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าโอโทโร่เราก็จะเห็นในหลายๆร้านก็จะมีปลาโอโทโร่ปลาแซลมอนปลาทูน่าอะไรประมาณนี้ปลาโอโทโร่ชิ้นใหญ่มาก
ปลา
และที่ร้านลูกค้าก็เยอะมาก ยืนรอคิวประมาณ 10 นาที คุณสามีก็ทำการออเดอร์แล้วก็ไปนั่งรอที่โต๊ะได้เลย
ที
สิ่งที่เราสั่งก็มีเป็นซุปโอโทโร่แล้วก็ไข่หอยเม่น ซุปก็รสชาติเหมือนซุปญี่ปุ่นทั่วไปเลยนะคะ แต่ก็จะมีความมันๆของปลา ไข่หอยเม่นเคยกินแต่ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดอะแต่ที่นี่เขาก็จะกินเพียวๆแบบนี้เลยนะคะ ข้าวปั้นสามหน้าที่อร่อยทุกหน้าเลยค่ะ
黑鮪鱼的部分，我们等一下用餐的话，先从红色的刺身开始吃，刺身吃完之后吃中腹，然后上腹、金三角，这样子吃过去。刺身后面的叶子是紫苏叶，可以搭配。
พนักงานเขาก็จะมาแนะนำนะคะว่าให้เรากินตรงส่วนไหนก่อนเป็นอันดับแรก เริ่มจากสีแดงเข้ม ซ้ายกลางแล้วก็ขวาค่ะ เริ่มจากสีแดงก่อนนะคะ มีสีแดงสด ชิ้นใหญ่เต็มคำ ในชิ้นส่วนนี้จะไม่มีไขมันนะคะ หาซื้อได้ง่าย ราคาก็ไม่ได้แพงมาก เนื้อนุ่มเบาๆ แล้วก็เนื้อแน่น ลำดับที่2ก็จะเป็นส่วนของท้องกลาง ชูโทโร่ค่ะ เป็นเนื้อปลาส่วนท้องที่อยู่ใกล้กับบริเวณครีบ แล้วก็ท้องส่วนหลัง เนื้อเขาจะมีความสีชมพูเข้ม เนื้อแน่น รสนุ่ม แล้วก็มีไขมันแทรกปานกลาง โอโทโร่ส่วนท้องหน้าของปลา โอโทโร่นะคะ เป็นส่วนท้องหน้าของปลามากุโร่ เนื้อเขาก็จะมีความสีชมพูอ่อนแล้วก็มีไขมันแทรกตัว สวยงามมากเลยค่ะ ลักษณะก็จะคล้ายๆลายหินอ่อน รสชาติของเขาก็จะมีความนุ่ม เพราะว่ามีไขมันแทรกในปริมาณที่สูง เมื่อตอนที่เรากินเข้าไปแล้วมีความรู้สึกเบาบางแบบละลายในปากเลยอะค่ะ โดยรวมก็คืออร่อยทุกส่วนเลยนะคะ ระดับความอร่อยความฟินก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากอร่อยปกติเป็นอร่อยมาก อร่อยมากขึ้น แล้วก็โคตรอร่อย วิธีการกินนะคะ ใส่วาซาบิเข้าไปข้างในนิดหน่อย แล้วก็จิ้มโชยุ
Say, how to say, say.
อร่อยฟินแบบโคตรตะโกนไปเลยค่ะ กลิ่นของหมูหยองช่างหอมยั่วยวนเหลือเกิน กินอิ่มแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางค่ะ
小琉球，小琉球
ตอนนี้เราก็ถึงที่เกาะเฉียวหลิวฉิวแล้วนะคะแล้วก็กำลังจะเดินไปเอามอเตอร์ไซค์ค่ะ
小琉球。
คุณพี่เขาก็ทำการจองทุกอย่างไว้เรียบร้อยหมดแล้ว มอเตอร์ไซค์เช่าก็อยู่ใกล้ๆท่าเรือนะคะ เดินมาแป๊บเดียวก็ถึง น้องพนักงานที่โรงแรมเขาก็มาช่วยหอบกระเป๋าเราไปด้วยค่ะ
เยอะเนี่ย โอ้
แป๊บเดียวก็ถึงโรงแรมแล้วค่ะ เป็นห้องไม่ได้ใหญ่มากนะคะ มีเตียง2เตียง เตียงใหญ่แล้วก็เตียงเล็ก
สำหรับ3คนแต่ว่าเราก็มีกันแค่2คนแค่นั้นแหละ อ๋อ คุณสามีก็กินเบียร์ก่อนเลยจ้า
付钱。
付钱吗？你们要约几点啊？
应该下。然后我们明天还有朋友是住另外。
联络我，好，跟我们联络这样子。好，你再把我的电话给他好了。
好，OK。那现在先跟你约那个付钱时间。
น่าเกลียดอักเลย
เราก็จะไปเดินเที่ยวที่ย่านตลาดกันนะคะ
อ่ะเราก็ทอดแบบนี้
ลูกค้าต่อแถวกันยาวเหยียดเลยค่ะ ขนมชนิดนี้มีชื่อว่าชงเหยวปิ่น ลักษณะก็จะเป็นขนมกึ่งๆกับอาหารว่างนะคะ เป็นแป้งคลุกด้วยต้นหอมแล้วก็นำไปทอดข้างในจะมีเหมือนปลาท่องโกะตัวเล็กๆ
ข้าง
และมีไข่ด้วย พอทอดเสร็จเขาก็จะนำมาคลุกกับ อะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้อะ แล้วก็มีพริกป่นด้วยค่ะ ปลาหมึกย่างแบบนี้เห็นแล้วนึกถึงเมืองไทยเลย หันซ้ายหันขวาก็จะเจอแต่ตุ๊กตาที่เป็นเต่าทะเลแบบนี้นะคะ น้องคือสัญลักษณ์ของที่นี่ค่ะ เราก็จอดมอเตอร์ไซค์เอาไว้นะคะ แล้วก็ไปเดินเล่นกัน ถนนเส้นนี้ก็จะมีของขายเยอะมากเลยนะของกินอร่อยๆหลายอย่างเลย
มีค่ะ
แต่เราก็กินได้ไม่เยอะหรอกเพราะว่าอิ่ม
ค่ะ
ขนมเต่าร้านนี้ขายดีมาก รอคิวประมาณ 20 นาที เราก็เลยสั่งไว้แล้วก็ไปเดินเล่นก่อน น้ำโซดามีมะนาวข้างในด้วย แต่ว่าไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เลย เจอร้านของทอดค่ะ ลองแวะเข้าไปดูลักษณะก็คือน่ากินมากพี่ก็เลยจัดมาทุกอย่างเลยค่ะ
ลัก คุณ
เขาก็จะชั่งกิโลค่ะ แล้วก็นำลงไปทอด ทอดเสร็จแล้วเขาก็จะนำมาคลุกกับผงต่างๆ แล้วก็ใส่ถ้วย ซึ่งในถ้วยนั้นก็จะมีหอมใหญ่ซอยกับต้นหอมอยู่ แล้วก็มีข้าวเกรียบด้วย ก็ถึงว่าทำไมเขาขายราคาแพงจังเลย แต่จริงๆแล้ว อันนี้คือปลาทูน่า แล้วก็ไข่ปลาทูน่า แต่ไข่ปลาทูน่าแบบคืออร่อยมาก
หยี No chicken?
Fish and baby fish egg,
อือฮะ
tuna egg,
อ๋อ onion ชง ชง
洋葱，
หยางชง
好。当地的船所以钓回来的。
ไข่ปลาทูน่า ไข่ปลาทูน่าทูน่า
Tuna egg.
Is chocolate?
ขนมเต่าที่เรารอมา 20 นาทีก็ได้แล้วค่ะ เป็นขนมที่คล้ายๆแพนเค้กบ้านเราละค่ะ พี่วินสันก็สั่งมาเป็นไส้ชีส แล้วก็ไส้ช็อกโกแลตค่ะ
<laughs> พาฉันเดินมาทำไมเนี่ยไงปะ ทุเรียนขายด้วย คือลี่จื้อซึ่งเมืองไทยก็ลิ้นจี่อะเนาะ Do you know Flintstone? Cartoon Flintstone. You don't know.
Flintstone, what Flintstone? Here have many things, special style
เออ
hotel.
อันนี้คือเชี่ยงฉางค่ะ ลักษณะก็คล้ายๆกุนเชียง
อันนั้นคือเกาสง
Kaohsiung
เกาสง
and Pingtung,
ผิงตง
and we found here.
เกาสง <laughs> เกาสง ผิงตง对吗？屏东
Pingtung there.
อ่าฮะอ่าฮะ
ร้านนี้เป็นร้านดังของในย่านนี้นะคะ ที่เราเห็นอยู่นี่ไม่ใช่เนื้อเป็ดนะคะ แต่ว่าเป็นเนื้อห่านค่ะ แม่ค้าห่านก็คือเป็นคนดังใน Instagram นะคะ ลักษณะก็คือห่านต้มค่ะ เขาก็ต้มตุ๋นจนเนื้อเปื่อย จากนั้นเขาก็จะราดน้ำซอส
Ooh,
รสชาติก็จะ ออกหวานๆนิดๆ
this was
แล้วก็มีน้ำจิ้มให้ด้วย
okay.
I think you will eat.
Huh?
<laughs> She said. She go down to walk. ไปไหน ไปไหน
Be careful.
Finish.
เชี่ยงฉางที่เราซื้อมาเมื่อกี้ ลักษณะก็เหมือนกุนเชียงกับไส้กรอกปนกัน แล้วเขาก็จะให้กระเทียมสดมา1กีบเพื่อมากินแก้เลี่ยน
เต็มเลยนะ
น้ำทะเลใสมาก นี่คือร้านอาหารเช้านะคะ มีเมนูมากมายหลายอย่างให้เลือกเลยค่ะ และลูกค้าก็เยอะมากต่อแถวกันยาวเหยียดเลย อาหารเช้าของไต้หวันก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะคะ จะเป็นแป้ง เป็นขนมปัง เป็นแป้งทอด ไส้กรอก ชีส อะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือหมูทอด อาหารเช้าไต้หวันส่วนมากก็จะเป็นของทอดเยอะ ไม่มีข้าว เพราะว่าตอนเช้าเขาจะไม่กินข้าวกัน ถึงคิวของเราแล้วนะคะ เราก็เลือกสั่งแม่ค้า แม่ค้าเขาก็จะหยิบใส่ถุงให้ ตรงโซนนี้ก็จะเป็นพวกไข่ดาวขนมปัง แล้วก็ข้าวเหนียวที่เป็นห่อๆเนี่ยนะคะ คือข้าวเหนียวลักษณะคล้ายๆบะจ่าง เลือกเสร็จแล้วเราก็ไปคิดเงินค่ะ
คนเยอะมากเลย มาดำ
เราก็ซื้อแล้วก็กลับมากินที่โรงแรม คุณสามีก็ซื้อมาฝากเพื่อนเขาด้วยนะคะ แล้วอันนี้เขาก็ทำการแบ่งเก็บไว้ให้เพื่อนเขา หลังจากกินอาหารเช้าเสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปพักผ่อนบนห้องกันนะคะ แล้วก็รอเวลาจนถึงบ่าย 3 โมงก็เตรียมตัวไปเปลี่ยนชุดเพื่อที่จะไปดำน้ำกันค่ะ คือเป็นครั้งแรกของการดำน้ำรู้สึกตื่นเต้นมาก โค้ชเขาก็จะแจกอุปกรณ์ดำน้ำให้เรานะคะ แล้วก็พาเราไปที่หน้าชายหาด เขาจะให้ห่วงยางคู่ละ1อัน ที่ห่วงยางก็จะมีเชือกมัดอยู่ ซึ่งเราก็จะลอยไปด้วยกันเป็นทีม ดำน้ำเพื่อไปดูน้องเต่าทะเล น้องเต่าน่ารักมากเขาก็จะบอกนะคะว่าห้ามจับน้องเต่า
โค้ช
ถ้าเกิดว่าเราจับ เราจะต้องเสียค่าปรับ 150,000 แล้วคือฉันไม่เข้าใจว่าทำไมฉันถึงหน้าตลกขนาดนี้ เห็นหน้าตัวเองแล้วขำมาก หลังจากเราดำน้ำเสร็จแล้วเราก็ไปดื่มค็อกเทลต่อ ที่ร้านก็คนเยอะมาก
吧台都可以。
อ๋อ มาไม่ทันเก้าอี้นะคะ <laughs> เอาเพิ่มมาฮะ
嗯
Good.
，OK OK，这边没差啊，不要喝到不能骑就好。嗯。
เราก็จะมากินที่นี่แต่ว่า คนเยอะต้องรอคิวอันนี้
Add me, baby.
啊？
Add me.
五六，今天星期六。A lot customer, a lot people here. A lot people here. 哎是。
等一下啊！等一下，等一下，等一下！我要来台北，没拍到。OK，谢谢。
ชาเย็น
800女生800为什么要分开写？
วันสุดท้ายที่เกาะหลิวฉิว หลังจากที่เราเก็บกระเป๋ากันเรียบร้อยแล้ว
เราก็เอากระเป๋าลงมาฝากไว้ที่ล็อบบี้นะคะ แล้วก็ออกมาหาอะไรกินกัน
อาหารเช้าของไต้หวันนะคะ ที่แม่ค้ากำลังทำอยู่ก็คือตั้นปิ่น แผ่นแป้งคล้ายๆโรตีละค่ะ ใส่แผ่นแป้งไข่ ข้าวโพดเบคอนและตามด้วยชีส จากนั้นเขาก็จะทำการม้วนนะคะ เสร็จแล้วค่ะตั้นปิ่นไส้ชีสข้าวโพดเบคอน ไส้กรอกจิ๋วๆแล้วก็เบอร์เกอร์ค่ะ หลังจากกินอาหารเช้าเสร็จแล้วเราก็ไปขี่รถเล่นกัน ถึงแดดจะแรงแค่ไหนก็ไม่หวั่นเลยนะเนี่ย เพราะว่ารักจังยังไม่ได้ถ่ายรูปกับสัญลักษณ์ของเกาะหลิวฉิวเลย คุณสามีก็จัดให้ตามคำขอจ้ะ ตรงนี้คือสัญลักษณ์ของเกาะหลิวฉิวนะคะ ใครมาถึงแล้วก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ด้วย นับถือคนที่ดำน้ำในเวลานี้เลยอะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงเนาะ คือร้อนมากจ้า แดดแรงมาก น้องเต่าน้อยไปที่ไหนก็จะเจอแต่น้องเต่า ปลาย่างกลิ่นหอมยั่วยวน ลักษณะคล้ายๆปลาจวดที่เมืองไทยเลยอะ
小的就可以了。
พ่อค้าเขาจะย่างไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็โรยเกลือพริกไทย น้องปลาตัวละ150หยวน ตอนแรกก็คิดว่าน้องแพงมากเลยอะเนาะ แต่พอลองกินแล้วคือ อร่อยอะข้างในก็คือมีไข่อยู่ประมาณครึ่งตัวเลยไข่เยอะมาก หลังจากกินปลาเสร็จแล้วเราก็ไปขี่รถเล่นกันต่ออีก ตรงส่วนนี้ที่เป็นหินก้อนใหญ่ๆแบบนี้ เชื่อว่าสมัยก่อนตรงเนี้ยเป็นใต้ท้องทะเลแล้วตรงเนี้ยก็อยู่ในทะเล เมื่อหลายร้อยล้านพันปีเนาะน่าจะเป็นไปได้ ทะเลก็คือสูงมากๆเลย ถ้าเกิดว่าก้อนหินพวกนี้อยู่ใต้ท้องทะเล ในเกาะหลิวฉิวนี้ก็มีวัดเยอะมากๆเลยนะคะ
And here.
Cool.